วันนี้ก็เป็นวันว่างของผมอีกวันนึงครับทุกคน เมื่อผมรอเพลงนี้ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อผมรอเสียงนี้มาใส่ Auto-Tune ครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูกันครับ
อยากให้เธอลองมองดวงตาของฉันก่อนนะเธอนะฉันขอวอน แล้วเธอจะเข้าใจ อยากให้เธอลองมองดวงตาของฉัน ไหม แล้วเธอจะรู้ว่ามีใครหากเธอใช้ตาคู่นั้นจ้องตาฉัน เธอจะเห็นว่าใคร อยู่ในสายตา
โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ เข้ามาในโปรแกรมนี้นะครับ นี่นะครับ โปรแกรม BandLab นะครับผม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมใช้อัดเพลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเอ่อกด ตรงนี้นะครับกดคำว่าสร้างนี้แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ก็รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ กดกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเอ่อ ไอ้ตรงนี้วางรูปหรือไฟล์เสียงเนี่ยก็คือ ตอนนี้ คือผมต้องไปเอาไฟล์เสียงมาก่อนนะ ตอนนี้ ผมก็จะแปลงไฟล์เสียงนะครับผม ซึ่งก็คือแอปที่ผมใช้ก็คือแอป ตรงไหนอะ ไออันนี้นะครับผมไอแปลงวิดีโอเนี่ย นะครับเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนแรกนะครับมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ให้เรา กดมาตรงนี้ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ ดับเบิลยู เอ วี ครับ หลังจากนั้นก็กดไปครับผม
เอฟฟาคลาเซรั่มผลัดเซลล์ผิว
โฆษณาอีกแล้ว
สลายสิว สิวลดลง ลองเลย
โฆษณาอีกแล้ว ก็ เสร็จแล้วกดหุ้นนะครับผม คือผมจะเซฟไว้ที่ ไว้ที่ ไลน์ นะครับ ก็คืออันนี้ไม่ให้ดูข้อมูลส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ให้ดูข้อมูลส่วนตัวนะครับผม ก็กดแชร์นะครับ จากนั้น ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ ก็คือมันบั๊กนะครับ ไม่ต้องสนเลยครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไฟล์เสียงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟล์เสียงของผมคืออันนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เออ แล้วกดตรงที่ Open ตรงนี้ครับ ก็คือ ผมเนี่ย ก็ ปรับเสียงสุดเลยนะครับ กดที่ไมค์ตรงนี้ เปิด Auto Pitch ครับ โอ้ยเนาะ ก็หัวร้อนนิดนึงครับโฆษณา ก็ กดตรงนี้ กดตรงรูปลูกศรนะครับ ปรับ แล้วก็มาปรับ reverb อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาปรับ reverb อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ต้องปรับอะไรนะครับผม กดที่เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ถ้าอยากให้ เสียงมันดูดีนิดนึงอะไรเงี้ย มีสไตล์นิดนึงก็ ปรับ อ่ะ ขอปรับสักประมาณ เอ่อ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือไม่ต้องปรับสุดก็ได้นะครับ ก็ ปรับสักประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปฟังดูครับ ก็คือตรงนี้มัน มันไม่ได้ยินนะครับ ปรับ ปรับสุดแล้วกัน อ่ะ ลองไปฟังครับ
อยากให้เธอ ลองมองดวงตาของฉัน ก่อนนะเธอนะฉันขอวอน แล้วเธอจะเข้าใจ อยากให้เธอลองมองดวงตาของฉัน ไหม แล้วเธอจะรู้ว่ามีใครหากเธอใช้ตาคู่นั้นจ้องตาฉัน เธอจะเห็นว่าใคร อยู่ในสายตา